สวัสดีครับ ก็มื้อนี้ผมสิพามากินนั่นบักเสาวรสพี่น้อง เสาวรส เสาวรสนี่สิเว้าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นบักกระทกรกนะพี่น้องนะครับ ผู้ใดที่บ่เคยกินนะ ถ้าผู้ใดที่เห็น เห็นหลายอยู่ แต่ว่าแล้วแต่ผู้ใดสิมักนะครับ เป็นเสาวรส เสาวรสมันมีหลายพันธุ์ครับ ผู้ใด ใครอยากกินนะครับ การกินมันจะเป็นคล้ายๆ ต้นเสาวรสเนี่ยมันไม่มีครับ มันจะเป็นเถาวัลย์ เป็นเลื้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีหลายพันธุ์ เสาวรสเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มีวิตามินสูงมากนะครับ แล้วก็ทำให้มีประโยชน์กับร่างกาย โดยเฉพาะการขับถ่ายพี่น้อง ป้องกันพวกโรคกระดูกพรุนจั่งซี้ การขับถ่าย การระบาย สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรของบ้านเฮาอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่ากระทกรกเนี่ย หรือกระทกรกยักษ์ หรือเป็นเสาวรสมันมีหลายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ตัวเนี้ย มันต้นกำเนิดมาจากประเทศพุ้นนะครับ แถวอเมริกาใต้ พวกบราซิล พวกนู่นน่ะ โอ้ แถวแอฟริกาใต้พี่น้องนะครับ ผมสิพากินเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ ผู้ใดที่ยังบ่เคยกิน ลองไปเบิ่งกินนะครับ เขาบอกว่าวิธีกินง่ายๆ ให้เอามาอย่างเงี้ย มันมีหลายลูก ของลูกใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง เขาบอกว่าให้ตัดกลางเลย โอ้ ลูกหนาดิ มีดบ่ค่อยเข้า มีดบ่เข้าครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ ข้างในมันสิเป็น ซิมสิเป็นเม็ด เม็ดแบบนี้ครับพี่น้อง กิน เวลากินนะครับผม เขาบอกว่าให้กิน บางคนชอบ เขาเห็นเขาชอบ เขากินเยอะแยะ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นผลไม้ที่แบบค่อนข้างที่จะมาเป็นเศรษฐกิจด้วยนะครับผม นะฮะ ผลไม้เศรษฐกิจ ผมวิ่งไปตามถนนเส้นของจะเข้าไปทางบุรีรัมย์นะครับ ถ้ากลับบ้าน ถ้าจะไปทางอุบล ทางบุรีรัมย์ สุรินทร์ โอ้โห เต็มเลยครับ กระทกรก เสาวรส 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 เอาไปทำเป็นน้ำปั่นด้วย ทุกอย่างเลยครับผม เนี่ย ผมทำ ต้องมีอย่างนี้นะฮะ พริกเกลือนะครับ นะครับ แล้วก็โรย โรยตรงนี้ เนี่ย โรยอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ตักขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม เนี่ย มันจะมีเม็ด เฮ้ย น้ำลายไหล น้อง มันสิออกส้มๆ พี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นเสาวรสเนาะ ออกส้มๆ เปรี้ยวๆ โอ้ บ่จักจะอธิบายจั่งใด ลองหากินเบิ่งนะพี่น้อง ผู้ใดที่มักก็มาก็กินนะครับ ผู้ใดที่การขับถ่ายบ่ดีก็กินเบิ่งนะครับ เขาบอกว่าแก้ เป็นวิตามินชั้นยอดเลยครับ แก้กระดูกพรุน แก้หยังพวกนี้นะครับ เป็นยาระบาย สุดยอด แซ่บๆ แซ่บพี่น้อง ลองหากินเบิ่งนะครับ อันนี้ผมเมียเพิ่นซื้อมาฝาก ว่าให้กินแนวซั่นว่า ให้เป็นระบาย แล้วก็เพิ่มพลังครับ แล้วก็แก้ง่วงได้ดีที่สุด ให้กินยามเที่ยงๆ ยามบ่ายๆ ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้องครับ